สวัสดีครับพี่ๆนะอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ครับอากาศดีครับแดดออกตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายยานกครับนี่ครับเขาเศร้าพริกครับ ไปครับ ถ่ายเสร็จแล้วครับนี่เขาเศร้าพริกก็น้ำมันหมูนิดหน่อยครับ นกตากแดดเนาะ แดดออกแล้วครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับนะ หาคลิปไม่ได้ครับ เมื่อวานนี้ก็ ไปครับแต่ไม่ได้ตัวไม่ได้คลิปครับ นี่ก็เลยอากาศดีครับถ่าย เลยจะถ่ายยานกครับ เหลือ3ตัวแล้วครับตอนนี้ อีกตัวหนึ่งลูก พ่อตายืมไปเล่นครับไอ้เจ็ดไฟเนาะไอ้เหลือไอ้คาก ไอ้ที แล้วก็ ไอ้หลอดครับนี่ครับ แล้วก็นกใหม่ตัวนู้นครับกำลังฮัดครับนี่ก็ถ่ายขนครับยังเล่นไม่ได้ครับ ตรงนี้ ครับถ่ายยานกก่อนครับ นี่ครับเป็นเขาซาวพริกเนาะ ครับ มีลบ หางลบ หนีอะไรพวกมึงหนีฮัลโหลหนี ครับ เนี่ยเขา ถ่ายยาครับ เจ้าหลอดครับเจ้าหลอดก็ขนยังเต็มหนาอยู่ครับนั่นน่ะ นี่ครับ ขนระบัดยังเต็มหนาเต็มปีกอยู่ครับ แต่เจ้าทีนี่ยิ่งเยอะครับ นี่ครับ ขนเต็มกรงเลยครับเจ้าทีครับ ขนเต็มกรงเลยครับ ไม่รู้จะเคยกินไหมลูกผสมครับ <laughs> นี่ ดูไอ้ขากครับไปขากกินใหญ่เลยครับอันน่ะ ชอบครับ ขากกินครับอย่างอร่อยอร่อยเลย ไอ้คากกับขนใกล้จะเต็มแล้วครับเนี่ยครับ ไปเมื่อวานนี่ก็เล่นยังไม่ค่อยดีครับ ขนในกรงยังเยอะอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับ ขนในกรงก็ยังเยอะ กินอย่างเรียบร้อยครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับเนาะ ไอ้หลอดตากปีกอย่างเดียวครับ ยังไม่กินครับ ไอ้ทียิ่งไอ้ที เหมือนไม่เคยเห็นข้าวสาวพีครับ แต่คากนี่กินอย่างเดียวเลยครับมันนะ มีได้ วันนี้ก็ถ่ายยา เห็นแดดๆ ดีเนาะ นกก็ยังถ่ายขนอยู่ครับ ยังเล่น น่าจะเล่นได้ไม่เต็มที่ครับ นกป่าก็เมื่อวานนี้ผมก็ไปมันก็ไม่เข้าครับ ขนาดมีข้าวเหลืองนะ ข้าวเหลืองอยู่ทุ่งนึงครับ ไม่ยอมสู้นกครับ ครับ หลอดตากปีก นี่เป็นนกตัวใหม่ครับ ยังไม่ได้เอามาถ่ายครับ แล้วจะเอาลงมาครับ เอาลงมาทีหลังครับ ยังถ่ายขนอยู่ครับ สองกุกเนาะ สองกุกเสียงกลางที่ผมอัดเอาลง YouTube อยู่ครับ ผมเอาลงคลิปอยู่ครับ ตัวนี้ครับ นี่เชลยครับ วังนี้ครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าตัวครับ ว่าจะคัดออกไปใส่กรงใหญ่จักสองตัวครับ ตัวนี้ตัวไหนเนาะ ที่ปลอกขาไม่มีตัวนี้ โห ไอ้หน้าตาบครับ มีตัวนึงคุมคู่เขาอยู่ครับ น่าจะเป็นไอ้นี่ครับนี่ ไอ้สร้อยคอทองเยอะๆ ครับ สร้อยคอเยอะๆ นี่ครับ เหลืออยู่ห้าตัวครับ ที่จะแยกออก อาจจะมีอยู่หนึ่งตัวแล้วครับ มีตัวคู่เผชิญกันอยู่ครับ ในกรงใหญ่ครับ นู่นก็เชลยหลอดครับ ตัวของปีนี้ครับ ตัวแรกของปีนี้ของไอ้หลอดครับ นี่ อยู่นี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มันน่ะ ก็มาถ่ายยานกเนาะ บำรุงนกครับ จะปรุงนกใหม่ก่อนครับ เพื่อจะได้เล่นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ฝากกันหน้าไว้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยครับ สวัสดีครับ